ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองประจำปีงบประมาณ 2567 โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนาการตามวัยที่เหมาะสมทั้งทางด้านร่างกายอารมณ์สังคม สติปัญญา 2. เพื่อส่งเสริมความมีระเบียบวินัยความสามัคคีอดทนปฏิบัติตามกติกาข้อตกลงรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย 3. เพื่อให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองครูผู้ดูแลเด็ก โดยรับเกียรติจากนายสมพรควรคำคงนายอำเภอเชียงยืนเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคาม
ผู้ดูแลเด็ก บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี กล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขันกีฬาเด็กปฐมวัย ของศูนย์การศึกษาของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทอง ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
พัฒนาเด็กเล็กขององค์การบริหารส่วนตำบลกู่ทองในวันนี้ ผมมีโอกาส ไป หลายๆที่นะครับ หลายๆที่ในพื้นที่ของ อำเภอเชียงยืนของเรารวมถึงในท้องที่
ครับ ผมขอนำเรียนนะครับรายชื่อ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ไปต่อขนมให้กับลูกหลานของเรา